ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตยอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องราวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่16กุมภา ในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อว่าคิดต่างและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเรียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโร่มบทที่12อข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สพระธรรมร่มบทที่12ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ เมสนั่นพี่น้องทั้งหลายเอ่ยโดยเห็นแก่พระเมตตากรุณาของพระเจ้าเขาจึงเฮียงห้องให้พวกเจ้าถวายตัวแก่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตเป็นอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระไทยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการให้สมกับฝ่ายวิญญาณของเจ้าทั้งหลายย่าดำเนินสีวิตเหมือนอย่างสาวโลกนี้ แต่จงหับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเจ้าใหม่แล้วอุปนิสัยของพวกเจ้าจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อพวกเจ้าจะได้หู้น้ำผาไทยของพระเจ้าคือจะหู้ว่าอันใดดีอันใดเป็นที่พอพรไทยและอันใดดีที่สุดเนื่องจากว่าพระเจ้าได้โปรดให้พระคุณแก่เฮาเขาจึงขอบอกพวกเจ้าทุกคนว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนเป็นอยู่แต่ให้คิดสมเหตุสมผลคือให้คิดสมกับขนาดของความเสือที่พระเจ้าได้ทรงโผดให้แต่ละคนนั่นในส่วงเวลาที่เฮียนมหาวิทยาลัยค่อยใช้เวลาส่วงปิดภาคเฮียนในเวเนซุเอลาหลายพะสมควร อาหารก็แท่ประทับใจผู้คนเบิกบานมวลซืนอากาศและการต้อนทับสร้างสวยงามย่างใดก็ตามในส่วงมือทําอิดค่อยเริ่มสังเกตว่าแนวคิดเรื่องการบริหารเวลาของค่อยบกคือกับบรรดามู่ใหม่ค่อยวางแผนการกินข้าวเที่ยงตอนเที่ยงนั่นหมายถึงส่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง เส่นเดียวกับการนัดหมายเพื่อการท่องเที่ยวกฎของเวลาจะวางแบบหลุมหวมมบกกำหนดอย่างตายตัวคอยเริ่มเฮียนหู้ว่าความคิดเรื่องตรงตัวเวลาของคอยนั่นถือกำหนดขึ้นตามวัฒนธรรมหลายกว่าที่ค่อยหับหู้และเข้าใจเฮาทุกคนถึอหล่อหลอมโดยค่านิยมทางวัฒนธรรมอ้อมตัวเฮาเซ่งเฮามักจะบ่สังเกต โปโลเอื้นแห่งกดดันทั้งวัฒนธรรมนี่ว่าโลกยู่จุดนี้โลกบบได้หมายถึงสภาพทางกายภาพได้หมายถึงวิธีคิดที่แพร่กระจายอยู่ในการดำรงชีวิตของเฮาคือความคิดหรือความเสื่อในเรื่องใดโดยบบเคยตั้งคำถามและแนวคิดซีนนำที่ถ่ายทอดให้กับพวกเฮาเพียงพออยู่ในสถานที่และช่วงเวลานั้นๆ โปโลเตือนให้เฮาระวังว่าอย่าดำเนินชีวิตเหมือนอย่างชาวโลกนี่แต่เฮาจะต้องหับการทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจแทนที่จะยอมหับเอาแนวคิดและความเสือที่อ้อมห้อมพวกเขาอยู่อย่างง่ายดายเฮาถึกเอิ้นให้กระตือหรือร้นที่จะเหตุตามวิธีคิดของพระเจ้าและเหยนหู้ที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าคือจะหู้ว่าอันใดดีอันใดเป็นที่พอพระทยัย และอันใดดีที่สุดให้เฮาเฮียนหู้ที่จะติดตามพระเจ้าแทนที่จะติดตามเสียงอื่นๆท่านผู้ฟังที่ขลบขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรว่าเจ้าจะอธิบายถึงค่านิยมและแนวคิดที่อยู่อ้อมตัวเจ้าอย่างใด จะเป็นเส้นใดหากเจ้าบเหตุตามวิธีของโลกแต่เหตุตามวิธีของพระเยซูเจ้าและก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมณนปประจําวันซึ่งเป็นท่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ้ยข้าน้อยมักจะบอใส่ใจถึงแนวคิดและคานิยมของตนเองโพดส่วยขน้อย ให้ดำเนินชีวิตท,ที่แสดงความจริงและพระไทยของพระองค์ในทุกสิ่งอธิษฐานในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน